วันนี้แนนพาพี่มาเหมาะกับที่ที่พี่ควรจะไปมากที่สุด
อยู่กับแสงสีหรือไปสีสันพี่ว่าดูวิถีแล้วน่าจะตายได้ยาที่ยังแน่นไม่คุ้ม
นี่เดี๋ยวเก็บตังค่าเล่นด้วยนะฮะรอบละ
อ่าตาย
และ
ยี่สิบยี่สิบไม่ช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีฮะ
อ๋
ต้องช่วยกัน
ลูกค้าน้อยก็เก็บอะไรได้ก็เก็บฮะอ่ะสมมุติว่าเราเป็นแขกเนอะเป็น
อ ค่ะ
ครับ
แขกนี่
ใช่นี่นี่นี่เขาเป็นลูกครึ่งนะครับพ่อเป็นแขกแม่เป็นเด็กเสิร์ฟ
อ่า
ได้กัน
อันนี้ไม้อะไรครับไม้รู้
ดูเหนื่อยๆ ตอนนี้เปิดสิบโมงเช้าครับ
สิบเอ็ดโมงก็ปิดแล้วนะคะ
กำลังจะเป็นอย่างนั้นเลยล่ะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
อ้าวพี่นี่ถิ่นแนนแนนเรียนแถวนี้แนนจบย่านนี้
อะไร ประตูแนนเนี่ยที่นี่มีประตูแนน
อันนี้ประตูพี่
ประตูประตูพี่
ฮะ
ผี
ประตูผีแต่จะบอกว่าตอนเด็กๆเนี่ยแนนจบเบญจมา
ใช่ เบญจมา
ใช่
บพิตรเนี่ยนะ นี่
อันนั้นชายล้วนจบเบญจมาราชาลัยเสาชิงช้าอยู่นี่
ยังไง เยี่ยม
ผัดไทยประตูผีอยู่นี่แต่วันนี้แนนพาพี่มาเหมาะกับที่ที่พี่ควรจะไปมากที่สุด
โอ้เยี่ยมเลย แสดงว่าวันนี้จะมีแสงสีใช่ป่ะแสงสีอยู่กับแสงสีหรือไฟสีสันมีแบบมี
แน่นอน พี่เพลงไม่วัยรุ่นเลยยุคนี้เขาต้อง
เพลงอะไร
ก้มต่ำก้มต่ำ
ตับพอไหม
พี่คะ
พอ
อายุอายุก็ไม่ได้น้อยแล้วโอ้สุดยอดสุดยอดอ่ะจริงรับรองว่าพี่จะได้ก้มต่ำแบบหมอบราบติดพื้นเลย
พอไหม พอไหม เพลงต้องมีตืด
อ่าเอาสุดๆ
นะโมตัสสะใช่ไหม
เดี๋ยวก็ตกนรกหรอก
พี่ว่า
นี่แหละค่ะที่ที่เหมาะกับเฮียเสริฐที่วันนี้แนนพามาก็คือที่นี่
วัดเหรอ
แล้วแนนจะพาพี่ไปเที่ยวโฮสเทลแถวนี้แล้วก็พากินกาแฟร้านดังพร้อมไหมคะ
เจ๊เจ๊จัดให้
ก้มต่ำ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 
พูดถึงวัดราชนัดดารามวรวิหารนะครับเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหารครับพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามนะครับได้โปรดเกล้าให้สถาปนาขึ้นณริมคลองรอบกรุงนะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าโสมนัสวัฒนาวดีพระราชนัดดาพระองค์เดียวที่ทรงสถาปนาขึ้นเป็นพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสร้างขึ้นในปี สองพันสามร้อยแปดสิบเก้า ครับวันนี้นะครับแวะมาเยี่ยมชมในส่วนของพระเจดีย์โลหะปราสาทกันซึ่งคฤหาสน์นะครับมียอดเป็นโลหะสร้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับมีหลายชั้นแล้วก็ใช้ประโยชน์เป็นส่วนสังฆวาสนะครับนับว่าเป็นพระเจดีย์โลหะปราสาทแห่งแรกแล้วก็แห่งเดียวในประเทศไทยนะครับที่สร้างเป็นอาคารเจ็ดชั้นมียอดปราสาทถึงสามสิบเจ็ดยอดเลยครับ
คนมีสติเท่ากับมีสิ่งนำโชคตลอดเวลา
เฮ้ยดีเนาะ
พี่เสริฐไม่เคยมีโชคเลยใช่ปะคะเพราะว่าพี่เสริฐเสียสติค่ะ
อีกแล้วเหรออีกดอกแล้วเหรอเนี่ย ดอกแล้ว
อีกอก
รู้สึกดีมากเลยอ่ะ
เหรอ
อิ่มคือคือเหมือนแบบเราได้ทำในสิ่งที่เราทำทุกวันเป็นคนดีอ่ะพี่ชอบนั่งสมาธิ
อ๋อย โหพี่ดูดีเลยอ่ะเหมือนพี่แบบว่ามีออร่าเลยนะเข้าวัดปุ๊บอ่ะ
จริงๆใช่ใช่ใช่
พี่พร้อมจะขึ้นสวรรค์ได้แล้วล่ะนั้นว่าลาก่อนพี่
องค์สังขารแล้วเหรอ
ลาก่อนใช่
แล้วเธอล่ะเห็นมีทั้งโรงเรียน
ฮะ เมื่อกี้อยู่ในสมาธิดีมากเป็นคนที่แบบชอบทำสมาธิ
หลับนี่แล้วตอนที่เธอหลับเนี่ยเสียงก็ก๊อกเลย
เออ อะไรคะ
ท้องร้อง
นี่เริ่มหิวแล้วอ่ะ
เริ่มหิวใช่ไหม
พี่มีอะไรมาใส่ท้องน้องไหมเนี่ย
พี่จะเอาระฆังดังเหงาให้เธอกิน
อะไร
ระฆังดังเหงา
คือ
คอระฆัง
คอระฆัง
อืม
คอระฆัง
สาขาประตูแนนด้วย
ประตูผี
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคุณหนึ่งครับ คุณเป็น manager
ครับผม
ผู้จัดการร้านคอระฆังแห่งนี้
ครับผม ครับผม
ครับ
นี่คือจะบอกว่าเราผ่านไปผ่านมาหลายทีแล้วร้านนี้สวยมากแล้วเราได้ยินชื่อเสียงมานานมากแล้วด้วย
อืม ถามเลยครับไอ้คอระฆังมันชื่อมันมายังไงครับที่มาที่ไป
ครับผมคือก่อนอื่นต้องบอกว่าทางเจ้าของเนี่ยเป็นคนชอบทำบุญแล้วก็แกจะสร้างหอระฆังถวายระฆังกับวัดแล้วพอดีแกสร้างร้านอาหารเปิดร้านอาหารขึ้นมาไม่รู้จะชื่ออะไรแกก็ปรึกษากับทางท่านเจ้าอาวาสท่านเจ้าอาวาสก็บอกว่างั้นก็ชื่อคอระฆังเลยละกันแล้วตัวคอระฆังเนี่ยเป็นอักษรพยัญชนะภาษาไทยที่คนจะลืมไปหมดแล้วก็เลย
คอระฆังข้างขวาไงคอระฆังข้างขวา
ใช่ถูกต้องครับนี่แหละครับแล้วก็อีกอย่างคือความหมายที่ดีคือดังกังวานเป็นความหมายที่ดีก็เลยตกลงกันที่ชื่อนี้ครับผม
อ๋อ เนาะ เฮ้ยเราว่าเก๋อะแล้วไม่เหมือนใครด้วยคือพอเราเข้าใจที่มาเขาแล้วแบบมันยิ่งลึกซึ้งเนาะ
ใช่ ใช่
ครับ
อืม
แต่คุณหนึ่งคะแนนสังเกตเห็นในโซเชียลอะร้านคอระฆังอะที่คนลงแล้วแท็ก
มีแต่ดอกไม้ใช่ไหม
โอ้เต็มไปหมดเลยมันมีมีหลายร้านเหรอคะ
อ๋อ ครับผมตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดสี่สาขาก็คือสาขาบางลำพูอารีแล้วก็ห้วยขวางซึ่งสามสาขาเนี่ยเป็นดอกไม้ทางร้านเลยก็จะ
ครับ
อ๋อ
เป็นดอกไม้แต่ละร้านก็จะแตกต่างกันออกไป
ค่ะ
แล้วแต่ว่าคอนเซปต์ของที่แต่ละที่เป็นแบบไหนแต่ว่าที่นี่เป็นวินเทจก็คือเป็นเก่าๆ
แต่ที่นี่ ค่ะ ประตูผีเขาเรียกสาขาประตูผี
ประตูผี ใช่ครับผมเป็นบ้านเก่า
ดูผี
ที่เราเลือกมาที่นี่เพราะมันวินเทจเข้ากับพิธีกรนะคะ คุณหนึ่งคะไฮไลท์ของที่เนี่ยได้ข่าวว่าตั้งใจพิเศษไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารเครื่องดื่มหรือแม้กระทั่งภาชนะ
อืม
คอนเซปต์คือเป็นอาหารใต้
ค่ะ
ที่รสชาติยังคงความเป็นใต้แต่ว่าคนกรุงเทพสามารถทานได้เผ็ดมากเผ็ดน้อยกลิ่นเราสามารถปรับได้ตามที่คงที่คนต้องการเพราะว่าเราปรุงหม้อต่อหม้อทุกอย่างที่แนะนำว่าเป็นขนมจีนน้ำยาปูซึ่งเราไม่ใช้เนื้อปลาเราใช้เนื้อปูอย่างเดียวในการโขลกเนื้อความหวานก็จะมาจากเนื้อปู
ว้า ว ค่ะ
ครับผมแล้วก็ขนมก็จะเป็นข้าวเหนียวเปียกลำไยครับผมซึ่งมีให้ทานตลอดเลยแล้วก็เป็นบีโกมอยซึ่งเป็นภาษาจีนนะครับของทางภูเก็ต
ค่ะ ถ้าคนภูเก็ตจริงก็เรียกปีโกหมอย
ใช่ครับผม
เสียวเลยอ่ะพูด
ใช่
นี่เป็นคุณ
เสียวเลย
ใช่ใช่
หนึ่งคนเดียวแต่ว่ากล้าพูดคำนี้นะคะ
ครับผม
ดูหนักแน่นมากอีกทีชื่อชื่อ
คุณหนึ่งเรียกว่าปีโกหมอย
เธอมั่นใจมาก
มั่นใจอร่อยมากมันคืออะไรนะคะ
มั่นใจมาก
มันเป็นข้าวเหนียวดำเปียกกับมะพร้าวอ่อนทานกับไอศกรีมกะทิสดซึ่งเป็น homemade ของเรา
อื
ครับผมลองทาน
ม อันนี้คล้ายๆขนมเบื้องเลย
ครับผมอันนี้เป็นโรตีถ้ามาที่นี่ต้องทานโรตีทิชชู่วิปครีมฝอยทอง
ค่ะ
ครับผม
มาจากทิชชู่เลยเหร
ชาเป็นเป็นโรตีทิชชู่บางกรอบครับผม
โรตีทิชชู่ บางกรอบ
ครับถ้าเป็นเครื่องดื่มครับผมเครื่องเครื่องดื่มก็จะเป็น tea cube
ค่ะ
เป็นก้อนคิ้วตัวนั้นครับผมหรือเป็น coffee cube ครับเป็นชาชักครับผม
เก๋มากคือเขาจะทำแบบกาแฟกับชาที่นี่อร่อยมากนะคุณผู้ชมคะเมื่อกี้แอบถามราคาคุณหนึ่งราคาถูกน่าเกลียด
ครับผมผม ครับ
ราคาน่าตกใจ
ครับผม
อืม
คือมีแทนได้ว่าประมาณสักแปดร้อย
ไม่อันนี้คิดว่าร้อยกว่าบาทปรากฏเท่าไหร่นะคะชาชัก
ห้าสิบเก้าครับผม
ห้าสิบเก้า
ครับผม
แล้วมาในแพ็กเกจสวยดูดีแล้วอันนี้ล่ะคะไอ
แม่เจ้า
อันนี้ร้อยสิบเก้าร้อยสิบห้าครับผมร้อยสิบห้า
อืม ให้คะแนนความยากเขาหน่อยอุ้ยแต่อันเนี้ยอร่อยมาก
ใช่ครับ อันนี้จะเข้มข้นจะเข้มข้นมากกว่าพวกคิว
กาแฟเข้มข้นหวานมันหอมอร่อยเปิดตั้งแต่กี่โมงกี่
โอ้โห เออ
เปิดตอนนี้เปิด สิบโมงถึงสามทุ่มครับผมช่วงโควิดก็ต้องปิดสามทุ่ม
อ๋อ ทุกทุกสาขาเท่ากันหมดไหม
ทุกสาขาเท่ากันหมดครับผมแต่ว่ายังสั่ง
ค่ะ
Delivery ได้อยู่ถึงถึงห้าทุ่มครับผม
ว้
ครับผม
ครับผมคอระฆังตอนนี้ก็มีทั้งหมดสี่สาขานะครับก็มีสาขาประตูผีบางลำพูสาขาห้วยขวางแล้วก็มีสาขาอารีนะครับ
าว
ได้ข่าวเมื่อกี้คุยนอกรอบมีบางคนหิ้วมาแล้วเป็นชุดเลยอะ
ค่ะ อ่ะ
มาเป็นสำรับเลย
แล้ว
ถ่ายรูปทั้งวันอะ
ถ่ายรูปได้ไม่ว่ากัน
ครับผม
ไม่จำกัดเวลานั่ง
เดี๋ยวพี่มา เดี๋ยวพี่มา
ไปไหนคะ
เดี๋ยวชดาก่อนเพราะว่า
พี่เสิร์ชจะเปลี่ยนเป็นเดรสนะคะแล้วก็มานั่ง
ครับผม
สนับสนุนโดยดื่มง่ายได้สุขภาพแค่ฉีกแล้ว shake นิวทริโอโปรแพลน Healthy Shake โปรตีนพืช เก้า ชนิดให้โปรตีนสูง ซื้อเซ็ตสามกล่องวันนี้รับฟรีแก้ว shake นิวทริโอสั่งซื้อได้แล้วที่ ไลน์ แอท นิวทริโอโปรแพลน
สนับสนุนรายการโดย
ซานตาเฟ่เสิร์ฟความสุขทุกสถานี
ไม่เอาไม่คุ้มพี่ว่าดูวิถีแล้วน่าจะตายได้
อ๋อมันไม่ได้อะไรมากหรอก
อย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยงแน่
ลองดู
ไม่คุ้ม
ไม่ลื่นมากพี่โอเค
พี่ว่าดูวิถีแล้วน่าจะตายได้อย่าเสี่ยงแน่
ลองดู
ไม่คุ้ม
ขออีกรอบพี่ขอ
พอพอ
ฮะไม่ได้เล่นสไลเดอร์มาตั้งนานแล้วว่ะ
แค่คุณโอ๊ต
ฮะ
แค่คุณโอ๊ตนะ
เรานัดเจ้าของไว้เหรอ
ใช่
เรานัดเจ้าของไว้
เป็นพ่อบ้าน
ทำไมเล่นสไลเดอร์เหนื่อยอ่ะ
เหนื่อย
เจอแล้ว
เนี่ย
คุณโอ๊
สวัสดี
สวัสดีครับ
คสวัสดีค่ะ
พ่อบ้าน
สนุกไหมฮะ สนุกไหม
สนุก
เออมันมีเดี๋ยวเก็บตังค่าเล่นด้วยนะฮะ
อ่าตาย
เอาเป็นรอบเหรอฮะ
ตั้งค่าเล่น
อ่าฮะเมื่อกี้เล่นกี่รอบนะสองใช่ไหม
อุ้ยตายนับด้วยเหรอ
นับด้วย
รอบละรอบละยี่สิบยี่สิบไม่ช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่
และ
อ๋
ค่อยดีฮะลูกค้าน้อยก็เก็บ
ต้องช่วยกัน
อ
อะไรได้ก็เก็บห้องน้ำได้เข้ามาฮะนะห้าบาทห้าบาทฮะ
อีกยี่สิบ ห้าบาทอีก
นี่ยี่สิบยี่ห้าเออยี่สิบสี่สิบ
ทั้งหมดที่พูดไปเหลือต่อเลยยี่สิบบาทใช่ไหมคะ
อ๋อยี่สิบบาทก็เอาฮะตอนนี้
ชื่อโฮสเทลเนี่ยให้ออกเสียงกลางๆหรือว่าเสียงสูงหรือเสียงต่ำ
แล้วแต่ใจปรารถนาเลยอันนี้
ถ้าเสียงสูงนี่โห
ชื่อนี้จริงๆมันก็มีความหมายได้หลายอย่าง
ครับ
ค่ะ
เฮียภาษาอังกฤษก็แปลว่าที่นี่ใช่ไหม
ครับ
นี่
เพราะจะเป็นภาษาจีนอะไรนะพี่
พี่อ่า
เฮีย
และเป็นภาษาไทยนี่อะไรฮะ
โหเลื้อยมาเลยอะ
มันดูน่ารักไม่ใช่ก็เป็นจริงๆก็มาจากภาษาอังกฤษแหละก็ที่นี่อืม
ค่ะ เนอะที่มาพักที่นี่ดีกว่า
คือ location ดีมากนะก็
ใช่
ฮะ
คือย่านแถวแถวข้าวสาร
ที่นี่เนี่ยมีห้องพักแบบไหนบ้างคะคุณโรสค่ะ
มันก็มีสามแบบแล้วกันเออ
ค่ะ
อืม
ก็คือมีห้อง dorm คือพวกส่วนใหญ่เป็นพวก
อืม
backpack เขาก็จะมา
อ
อืมฮะ
แบบนอืนรวมๆกัน
ม
ครับ
อ่าแล้วก็มี private และอีกอันหนึ่งก็ไฮโซนิดนึงก็มี
ค่ะอ่ามีดอ
private ที่มีห้องน้ำในตัว
เข้าใจแล้วเออ
อืม
พูดไปก็ไม่เห็นภาพ
เดี๋ยวก่อนห้องไหนที่มีผู้ชายโสดอยู่บ้างไหมคะช่วงนี้ของขาดโรส
เออ
จริงๆพูดตรงๆเลยที่มานี่จะมาหาแบบ
อย่า
พาทัวร์เลยดีกว่าค่ะคุณโอ๊ตค่ะ
ครับ
อ่า
อ่ะสมมุติว่าเราเป็นแขกเนอะเป็น
ค่ะ
ครับ
แขกนี่
ดึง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 
ใช่นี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 ่เขาเป็นลูกครึ่งนะครับพ่อเป็นแขกแม่เป็นเด็กเสิร์ฟ
อ่า อ๋อ
เนี่ย
ได้กัน
ก็เป็นลูกค้าแล้วกันอ่ะมีอะไรอีกไหมฮะลูกค้า
ครับ
ฮะ
ไม่ไม่
มีอะไรไหมไม่มีนะไม่มีนะเป็นลูกค้าเข้ามาปั๊บเปิดประตูเข้ามานี่ตรงนี้
ไม่ครับผม ครับผม
ค่ะ
ก็คือ reception reception นี่ตรงนี้ก็คือมาเช็คอินอะไรอย่างนี้
อ่า ค่ะ
ครับ
อ่า
ทำไมต้องมีเรือตรงนี้ฮะ
มาจากไหนฮะอันนี้
ก็เป็นคอนเซ็ปต์คือแต่ก่อนเนี่ย
ค่ะ
อ่า กรุงเทพเราใช้เรือสัญจรใช่ไหม
อ๋
อื
เออตรง
ม
อ
นี้นี่ก็คือเหมือนแบบอะไรนะเขาเรียกอะไรนะเวนิสตะวันออก
อ่
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ่า ทุกคนก็ใช้เรือกันก็
า เข้าใจได้
โอ้โห
แล้วก็จะทุกบ้านก็จะมีโรงเก็บเรือ
ค่ะ
ตรงนี้เราทำเป็นโถงให้มันเหมือนเป็นโรงเก็บเรืออืม
โรงเก็บเรือ
อืม
เนาะ
ซึ่งไม่เคยมีใครมองเพราะทุกคนมันจะเดินเข้าไปเช็คอินกันอะไรอย่างนี้
อ๋อ
อ๋อ
ตรงนี้มันก็เป็นตึกตึกเก่าเลยนะ
เออ
ค่ะ
มาเราก็มาซ่อมซ่อมมันทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็คุยกับเพื่อนว่าเฮ้ยเราอยากจะมีอะไรที่มันดูแบบสนุกสนานเข้ามาอยู่ในตึกก็ออกมาเป็นรูปแบบของสไลเดอร์นี่แหละ
ใช่
เก๋ๆแล้วเป็นปูนด้วยเนาะแบบว่า
อืม ใช่ฮะ
อืมแต่ว่าหลังๆนี้
อย่าลืมอย่าลืมนะยี่สิบนะยี่สิบนะฮะ
<laughs> แต่เห็นบอกว่านักท่องเที่ยวบางคนเนี่ยไม่สไลด์นะ
อ่า
สไลด์อย่างอื่นแทน
ว้าย
จริง
กระเป๋าเดิน
สไลด์อะไร
กระเป๋าเดินทางไง
ทาง
อ๋อตกใจ
ทำไมอะ
<laughs> นึกว่าสไลด์เนี่ย
สไลด์อะไรฮะ
สไลด์หนอนเหรอ
หนอนเหรอฮะ
โอ้ย
อันนี้เป็น ห้อง private ที่แบบไม่มีห้องน้ำในตัวนะอันนี้ฮะ
อ๋อวิวิวิวดีอ่ะวิเก๋
อ๋อ
นี่ฮะ
นี่เหมือนคอนโดสองชั้นน่ะนี่นี่นี่
ฮะ
มันอยู่คอนโดสองชั้นดูดิขึ้นข้างบน
จริง อันนี้นอนได้กี่คนคะคุณโอ๊ต
เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ก่อนแล้วกันเนาะอ่า
ค่ะ
เฮ้ย
อันนี้นอนได้สองคนครับข้างบนจะเป็นเตียง
ค่ะ
อ่า
แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นระเบียงมองเห็นสวนข้างหลังอะไรอย่างนี้
ใช่อันนี้ชอบมากเลยวิวดีมากกี่บาทคะอย่างเงี้ยคือ
อืม
ห้องเออ
ตอนนี้เป็นโปรนะฮะ
ครับ
เหลือคือละแปดร้อยห้าสิบ
ว้าย
ย้ำ
ถูกไป
ใครจะมาแบบว่าเก็บบรรยากาศนะครับในที่ที่หลายคนมักจะมาดูในเรื่องราวของประวัติศาสตร์
เออ
ตรงนี้มีความคลาสสิกซ่อนอยู่
จริง
อืมอืมอืม
ดีมาก
ขอให้มาอยู่ข้างวัดราชนัดดานะจ๊ะขอบ่อก
ใช
นี่ห้องเป็นห้องดอม
ห้องดอม
ห้องดอมนอนสี่คนตรงนี้ครับ
อ๋อ
อืม
ซึ่งสี่คนนี้เขาจะไม่ค่อยรู้จักกันนะฮะต่างคนต่างมาแล้วก็จะ
จริงดิเหรอคะ
อืม
มานอนร่วมกันอันนี้ก็เป็นเป็นประสบการณ์เจอเพื่อนใหม่อะไร
อืม
อันนี้เฉพาะผู้ชายหรือผู้หญิงหรือรวมกันได้
อ๋อ
อ่าได้หมดฮะ
ตามใจปรารถนา
mix ว่ะ mix ว่ะ
ใช่ อ่าห้องนี้ปกติมันจะอยู่ที่เริ่มต้นตอนแรกห้าร้อยเก้าสิบ
อื
อ่าฮะ
แต่ว่าตอนหลังก็ทำโปรไปโปรมาโปรไปโปรมาจนตอนนี้เหลือสามร้อยเก้าสิบ
ม
สามร้อยเก้าสิบ้
โอ อันนี้เป็นแบบดอมนอนได้สี่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่
คนจะรู้จักกันหรือไม่รู้จักกันก็ได้แล้วก็ใช้ห้องน้ำรวม
ครับ ใช่ห้องน้ำก็จะมีนี่ครับห้องน้ำรวมอยู่ตรงนี้
อ๋อ ขอแอบดูได้ไหมคะ
ได้ครับ
ขอแอบดูห้องน้ำนิดนึ
เดี๋ยวเปิดไฟนิดนึงนะฮะ
ง อู้วิววิววิววิ
ก็ตรงนี้จะเป็นโซนอาบน้ำอันนี้เป็นโซนห้องน้ำนะฮะ
ฮะ อ๋อ
แล้วก็ใช้ร่วมกันเป็นยูนิเซ็ก
อืม สะดวกสบายพี่ feeling แบบได้นั่นชอบความแบบดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันหลอนขนาดนั้นเลยฮะ
โอ้เห็นหน้าตัวเองในกระจกมันก็หลอนนะคะคุณรถการดีไซน์เขาที่เขาแบบว่าให้เห็นแสงจากข้างนอกให้เห็นวิวธรรมชาติ
อืม
อืม
มันจะไม่รู้สึกแบบอึดอัดอะเข้าใจป่ะ
อืม
จริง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 
ดีไซน์
คือจริงๆมันเป็นคอนเซ็ปต์ที่วางไว้เหมือนกันเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะเขาจะเป็นพวกมาหาเพื่อนใหม่อะไรเงี้ยผมพยายามดีไซน์ให้แบบทุกมุมมันมองเห็นกันได้หมด
อื ม
อื
สมมุติเราอาบน้ำออกมาปุ๊บตรงนี้ก็จะเจอทะลุออกไปเห็นด้านใน
ม
เพื่อนใหม่
สวนอะไรอย่างนี้
อ๋อ
อย่างนั้นผมว่าต้องมีการปรับปรุงแล้วล่ะในเรื่องของของคอนเซปต์อาบน้ำมันก็ไม่ต้องมีกำแพง
ทำไมอะ ค่ะ ฮะ
ใช่แล้ว
ไม่ปกติพวกนี้เขาก็ไม่ล็อกประตูนะฮะเขามา
เยี่ยมเลยคืนขอพักสักคืนก่อน
นี่แหละ พี่เอาจริงนะ feeling ไม่เหมือนอยู่กรุงเทพไม่เหมือนอยู่ใจกลางกรุงเทพเลยอ่ะเหมือนเราได้ไปพักผ่อนสบายๆแบบบ้านไทยโปร่งๆโล่งๆตามต่างจังหวัดอ่ะ
อืม
ไม้พวกนี้ก็เป็นไม้ไม้เดิม
อืม อันนี้ไม้อะไรครับ
เป็นเสาเดิมของเขาเลยครับเป็น
ใช่ตกน้ำมัน
ไม่ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้
ดูเหนื่อยๆ <laughs> มีแบบพูดแล้วหอบด้วย
ไม่รู้
ไม่รู้ ไม่รู้
คือไม่มี acting อ่ะกลัวแบบว่าไม่ไม่ไม่แบบไม่น่าตื่นเต้นอย่างเงี้ย
เออ
ดูความเป็นบ้านโบราณบ้านไทยโบราณเอออุ๊ยอันนั้นคืออะไรคะมุมหนังสือ
อืม
เหมือนเราทำเป็นนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยฮะเผื่อบางคนเขาอยากจะนอนเล่น
อ๋อ
อืม
อืม
มุมสงบ
อันนี้ <coughs> มัน private ที่จริงผมมีสองแบบ
ครับ
คือเป็น private ที่มีสองเตียงกับ private ที่
เฮ้ยชอบอ่ะ
สี่เตียงสำหรับกรณีมาเป็นครอบครัวครับอันนี้พ่อแม่ลูกอะไร
ค่ะ
อันนี้ได้กี่คนครับห้องนี้
สี่ฮะ
สี่คนข้างล่างสอง
อืม ข้างบนสองใช
อ่าข้างบนสอง่ก็เตียงอ่ะเตียงเหมือนของที่เมื่อกี้นั้นขึ้นไปนอนใช่ไหมคะเก๋เนอะพี่สุเนาะ
ใช่ครับ
เออ
เฮ้ยสามร้อยนอนเตียงต้องสามร้อย
ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเดี๋ยว
ตะแคงข้างร้อยห้าสิบ
คิดรวมเดี๋ยวคิดรวมแล้วเดี๋ยวลดลดให้นิดนึงก็ได้
คิดรวมเลย นี่ไงแล้วถ้าพี่อยากหารายได้นี่นะ
อุ้ย
นวดแผนโบราณ
<laughs> จริง
ปิดม่านนวดต่อ
เนี่ยได้เลย
ตอนโควิดผมก็จ้างเขามานวดที่นี่แหละเพราะ
นั่น
เนอะ
ว่าร้านนวดเขาปิดผมก็เออช่วยมาหน่อย
จริงว่า แรมพี่ขอสักสักเบรกดิ
อ่าเปิดอ่า
หนูเกิดมาแล้วแมวกินหมด
โอ้ยดูพยายามอีกแล้วนะคะ
โอ้ยไปกัน
มาดูด้านนี้ก่อนดีกว่าฮะ
คุณโอ๊ตไม่สนใจคุณโอ๊ตไม่สนใจเลย
อันนี้ present หน่อยนึงจะ
ค่ะ
เนาะ
เห็นโลหะปราสาทฮะ
อ๋อนี่ไงพี่เสิร์ชโลหะประสาท
อืม
เออ
แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นชุมชนหลังวัดราชนัดดา
อ
เห็นไหม
คือสำหรับคนไทยก็อาจจะรู้สึกธรรมดานะแต่ฝรั่งมาเขาก็จะแบบว่าตื่นตาตื่นใจ
ืม ว้าว
มันได้เห็นวิถีชีวิตชาวบ้านชีวิตวิถีชาวบ้าน
เออ เนี่ยเห็นกำแพงวัดอยู่ข้างๆเนี่ยฮะ
จริงคือคนไทยสมัยโบราณอะบ้านจะอยู่ใกล้วัดนะใกล้
อืมอืม
อืม
วัดใกล้โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในชุมชน
ฮะ
อืม
หาอะไรกินง่ายๆเพื่อนบ้านรู้จักกันช่วยดูแลกันอันนี้มันได้
อืม
feeling นั้นอะ
อยากรู้ละ
ว่า
ราคาห้องนี้
เออ
ราคาห้องนี้ปกติก็ สองพัน กว่านะ
ค่ะ
สองพันกว่าตอนนี้
ตอนนี้ก็เหลือประมาณ ประมาณพันหก
พันหก
พันหกตกหัวละสี่ร้อย
พันหก
สี่คนน่
อืม
อ่าตกหัวละสี่ร้อย
ะ
เฮ้ย
คุ้มมากแล้วก็สะดวกสบายห้องน้ำในตัว
มีห้องน้ำในตัวใช่ฮะ
ห้องนี้คือใหญ่โอโถงนี่มันไม่ได้ feeling โฮสเทลนะมัน feeling โรงแรมเลยเนาะแล้วแถวนี้ของกินเยอะมากเนาะ
เพียบอืม
โอ้
เมื่อกี้ไง
อาหารเช้าอาหารกลางวันขนมกลางคืนอุ้ยแสงสีตื่นเต้นอืม
จัด เหรอ คือต้องบอกว่าเวลามาพักเนี่ยต้องมีเรื่องของ facility
อืม
พี่อยากว่ายน้ำแล้วอะที่นี่มีแบบว่าให้ผมอยากโชว์เผยผิวอะอยากโชว์ body
มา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 
มีเหรอคะ
เดี๋ยวไปนะเดี๋ยวตามมา
จริง
ถามจริง
ฮะ
เดี๋ยวขอเปลี่ยน
ใช่
อย่าโกหกนะอย่ามาอำนะในบ่อปลาเมื่อกี้ไม่เอานะ
เนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมาไปเปลี่ยนบิกินี่ก่อนรอบนึงเดี๋ยวมา เธอหิวใช่ไหม
หิวที่สุด
ฉันรู้มากเพราะหนังหน้าเธอบอกว่าหิวมาก
มาก
ที่นี่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้นจีเป็นที่ตั้งของซานตาเฟ่เธออยาก
สาขาเซนปิ่นฮะ
เธออยาก happy ไหม
อยาก happy สุดๆอืม
ตอนนี้มีโปรตอนนี้มี Happy Steak กับนี่
Fish Healthy
ดีจังฉันสั่งนี่เลยสเต็ก pork chop แล้วก็มาพร้อมกับสปาเกตตี้แฮมและเห็ดครีมซอสฉันจ่ายแค่ร้อยสามเก้าอ่า
ส่วนแนนชอบกินเมนูปลาเพื่อสุขภาพเอาวันนี้เลยอันแรกเลยสเต็กปลากระพงผักโขมแล้วก็เมนูใหม่น้ำส้มยูสุวิตามินซีสูง
อ่า อะไร กระเป๋าบ้างเงินมาบ้าง
ฮะ ร้อยหกเก้าจ่ายได้อยู่แล้วเออ
อ๋อเหรอจริงๆสองสามร้อยเนี่ย ฉันเป็นไงแน่เอ้ย
คือมันดูพรีเมียมแต่ว่าราคาแบบจับต้องได้มากๆอ่ะ
จริง เธอดูฉันเธอดูฉันสเต็ก pork chop
ของพี่คืออะไร อืม
สเต็ก pork chop มานี่โคสลอด้วย
อืม
มีเฟรนช์ฟรายและเรื่องเรื่องยังมีสปาเกตตี้แฮมเนี่ยครีมซอสอีก
นี่หมดนี้น่าจะสองสามร้อยอ่ะ
ร้อยสามเก้า
เท่าไหร่ ส่วนของแนนสเต็กปลากระพงผักโขมโอ้โห
จัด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 
แล้วก็มีน้ำส้มยูสุวิตามินซีสูงแก้วนี้นี่เขาเป็นมาใหม่นะ
เอามาใหม่สิอืมอร่อย
โอ้ยแล้วปลากระพงอ่ะดูสดมากเลยอ่ะ
อืมอร่อย ต้องบอกให้คุณผู้ชมต้องมาให้ไวนะฮะกับช่วงนี้นะมีโปร Happy Steak นะครับมีเมนูใหม่ๆนะครับคือตอนนี้มีทั้ง Happy Steak แล้วก็รักสุขภาพ สนับสนุนรายการโดย
ซานตาเฟ่เสิร์ฟความสุขทุกสถานี
สวัสดีครับ ผมมิสิกนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมบ้านพักสุดหรูพูลวิลล่ากลางภูเขาที่เมืองกาญจนบุรี The Eleven Tales บ้านทางช้างผ่านครับ
นี่ไง
อืม
เห็นยังว้าวไหม ว้าวไหม ว้าวมาก
เห็นไหมครับนี่ก็คือสระว่ายน้ำฮะ
เออ
เก๋อ่ะ เพราะถ้าเกิดว่าแขกฝรั่งมาเขาก็จะชอบแบบอาบแดดเนา
ฮะ
จริง
ใช่อืม
ะ แล้วแบบ feeling ได้พี่โสดเดี๋ยวมานะ
อะ
ต้องแช่แล้วล่ะ
อันนี้รู้สึกจะคิดค่าบริการอยู่
อืม
คิดอีก
ร้อยหนึ่ง
คิดอีกแค่ไม่แค่แค่คิดอะก็เสียแล้วนะ
แล้วอ่ะ เอาเหรอดูความแบบ adapt
เออ
เอาแบบเอาไม้อะมาทำเป็นที่นั่งอะเก๋เข้าใจคิดอะเป็น
อืม
สนใจไหมฮะซื้อซื้อมาขายขาย
ขายคุณโอ๊ต คุณโอ๊ตเก็บทุกเม็ดเลยอะ
ช่วงช่วงนี้มีเซลล์ด้วยเว้ย
ฮะแขกที่มาพักก็สามารถมาใช้บริการนี้ได้
ฮะ
แล้วก็สั่งอาหารร้านที่ดีอยู่ตรงนี้ได้
อืม ได้ครับ
เลิศเนาะ
อันนี้คืออีกหนึ่ง service ที่เพิ่มเติมมาเนาะ
อืมอืมแล้วก็ตรงนี้ก็คือทำเพิ่มพวกฝรั่งชอบอาบแดด
อืม ค่ะ
แล้วพื้นที่ตรงนี้มันก็ไม่พอไง
โห
อืม
เราก็ตอนแรกผมก็ไปทำตรงนี้เป็นสนามเปตองกะจะเล่นเปตองแบบชิลๆ
เออเออ
เปตองคืออะไรเหรอคะ
เปตอง
เกิดไม่ทัน
เปเปเปไงเปสามครั้งคือสามครั้งเปตอง
ตองไงตองอืมอืม
อ๋อไพ่ตองอ๋อขอโทษค่ะ
โอ้ย
อันนี้พยายามจะช่วยเหมือนกันผมก็เหนื่อยเหมือนกัน
ต่อค่ะเปลี่ยนจากสนามเปตองเป็นอะไรคะ
เปลี่ยนคือพอลูกค้ามาเล่นแล้วก็ทำหลอดไฟแตกบ่อยเพราะลูกเปตองมันปาไปประกอบกับว่าตรงนี้มันไม่มีที่มันไม่พอสำหรับอาบแดด
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ผมก็เลยสร้างครอบไปเพื่อให้คนไปอาบแดดข้างบน คือนี่เป็นแผนการหนีตายของพวกเรา
ค่ะ
อ๋อปรับตัวนิดนึง
คือหลังจากโควิดแล้วลูกค้าต่างชาติไม่เข้าใช่ไหมผมก็เลยคุยกับเพื่อนๆว่าเฮ้ยเราต้องหาทางสร้างรายได้เพื่อ
ค่ะ
อืม
ให้พนักงานได้มีอะไรอย่างนี้
อยู่รอด
ให้เราอยู่รอดด้วย
ค่ะ
อืม
ก็เลยเปิดร้านกาแฟ
เปิดร้านกาแฟไปเลย
ที่มีชื่อว่า
แดฮะ
อ๋อมี here แล้วก็มี there
อ๋อ yeah there
ตรงนี้ก็มีเป็นอาหารเครื่องดื่มกาแฟ
เครื่องดื่มอ๋อ ที่นี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ตอนนี้เปิดสิบโมงเช้าครับ
สิบเอ็ดโมงก็ปิดแล้วนะคะ
กำลังจะเป็นอย่างนั้นเลยล่ะ <laughs> ตอนนี้จะเปิดไปถึงสามทุ่ม
อ่า
อ่าช่วงนี้สามทุ่มแล้ว
ใช่แต่ปกติอ่ะในช่วงที่ภาวะปกติก็ปิดประมาณเที่ยงคืน
ค่ะ อืม
แล้วตอนที่เรา on air ออกอากาศเนี่ยคิดว่าอีกไม่นานแล้ว
น่าจะปิดตัว
คลายล็อก
ไม่ใช่
อ๋อ
คลายล็อก
เราจะชูถ้วยพร้อมกัน
ค่ะ
อ๋อ
เราจะชูถ้วย
เมื่อวานเมื่อวานเพิ่งแพ้นะ
คือ
ถ้วยถ้วย
รู้อย่าพูดสิ
ถ้วยถ้วย
พี่เมชิปเด็กหง
เนี่ยอ๋อ
อืม
นี่ก็เด็ก นี่ก็เด็กหงหงทอง
อ๋อโอเค
ชอบ มีสักกึ๊บไหมคะ
อืม
ฮะ
ที่ไม่มีแต่แสง
เลยให้คุณโอ๊ตฝากไว้ในดวงใจดีกว่าอ่าเชิญหน่อยสิ
ก็ทุกอย่างก็เป็น
โอเคเรียบร้อยครับป่ะ
ยังค่ะ
นะ
อ่ะยัง
เดี๋ยวเขาเก็บตังค์
ทุกอย่างก็เป็นอย่างที่เห็นกันน่ะเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีร้านอาหารมีโฮสเทลมีอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าใครสนใจอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมก็ ไลน์แอด
ค่ะ
ครับ
แอดแดบาร์แบงคอกเนี่ยครับลองเข้าไปแล้วก็หรือไม่ก็ไปทาง
ค่ะ
Facebook ก็ได้แดบาร์แบงคอกก็เข้าไปแล้วก็ไปดูดูว่า
อ่า
ร้านเรายังเปิดอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
ที่นี่มีโปรนะ
ว้าว
โปรอะไรคะ
นอนแล้วแบบว่าไหว้เจ้าที่บางทีได้เลขกลับไปด้วยโอ้
โอ้ยตายชอบตรงนี้
นี่บางคนเนี่ยถูกเยอะนะแต่ไม่พอจ่ายไงเพราะแทงเยอะมากเออ
ใช่ ไม่เอา
ถูกเป็นแสนทั้งเป็นล้าน
จริงๆเพราะตอนผมเปิดใหม่ๆอะผมก็บอกให้แม่บ้านช่วยไหว้เจ้าที่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืมอืมอืม
อืมอืม
ไหว้ไปไหว้มาถูกหวย
ถูกหวย นั่นไงคุณโอ๊ต
โอ้โห
เจ็ดหมื่นห้า
พูดอย่างเงี้ย แขกแน่นเลยล่ะ
จริงเหรอ
งวด
เดี๋ยวหลังรายการจบ
งวดเดียวเหรอ
จริง
พี่เสิร์ช
อ๋อพี่ขอไปสไลเดอร์ก่อน
อยู่นี่ขอบคุณ
ๆมันดีไหมนะ
ขอบคุณโอ๊ตนะคะขอบคุณ
ฮะ
อ่า
โอ้ย
โอ๊ตมากเลย
ขอบคุณมากครับ
จะไป
แล้ว
ขอบคุณมาก
สไลเดอร์ต่อแล้ว
ชอบมาก
เอา
สไลเดอร์
เดี๋ยวไปเล่นสไลเดอร์ต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์เรื่องเงินที่ทั้งหมด
ไปเล่นพี่กักพี่กักแล้ว
โอ้ตายแล้วตาย
อุ้ยเก็บทุกอย่างเลย คือแนนอยู่แถวนี้นะแต่แนนไม่เคยเดินมาแถวนี้เลยอ่ะมันเป็นแบบชุมชนหลังวัดราชนัดดา
อืม อืม
คือเมื่อกี้เนี่ยคุณโอ๊ตเขาแนะนำว่าให้เดินผ่านทางนี้เพื่อไปหาของดีของหวานแบบเขาเรียกเป็นสตรีทฟู้ด
ใช่แล้วก็ปีหนึ่งขายแค่ช่วงเดียวและเป็นช่วงสั้นๆด้วย
เออ
ขายแค่นาทีเดียว
ว้า
ปีหนึ่งขายแค่นาทีเดียว
ไปดูกันว่าจะเด็ดขนาดไหนไปค่ะ
ไป ไป
เดี๋ยวการปั้นบัวลอยต้องเปิดเพลงมันขนาดนี้เลยคะ
นะครับหมดรอบค่ะเป็นรอบ
และที่นี่คือบัวลอยไข่หวานวังกรม
ใช่ฮะสวัสดีครับโห
สวัสดีค่ะป้าจันความพิเศษของร้านนี้คืออะไรคะป้าจันค่ะ
ความพิเศษของร้านนี้คือของเราจะ ใช้เนื้อฟักทองใส่ไปในแป้งเลย ดอกอัญชันก็คือสีม่วง
ค่ะ
สีขาวก็คือเผือก แล้วก็ฟักทอง
ค่ะ เป็นสีจากธรรมชาติล้วนๆเลยทำมาจากอะไรก็จะใส่เนื้อของสิ่งนั้นเข้าไปด้วยอ๋อ
อ๋อ ใช่ อืม และเรื่องของเรื่องน่ะไม่ได้ขายทั้งปีนะ
เหรอ
เออขายเป็นช่วง
ขาย ขายช่วงไหนคะป้าจันคะ
ช่วง
หน้าหนาว
หน้าหนาวเนี่ยค่ะ
ทำไมถึงต้องขายช่วงหน้าหนาวอ่ะ
พูดก็พูดเราคนมันไม่มาก
ค่ะ
ครับ
คนมันแค่ไม่ไม่มากมาย
เป็นชุมชน
ด้านนู้นเขาขายได้ตลอด เพราะว่าเขามีร้านอาหารหลายหลายหลากหลายแต่ว่าตรงนี้มันมีแค่ข้าวต้ม
ค่ะ
แล้วก็หน้าร้อนเนี่ย คนไม่ค่อยนิยมกิน ส่วนมากหน้าหนาวเนี่ยคน
อืม
กิน
เอออยากกินร้อนๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ กินให้ร่างกายอุ่นๆเนาะอ๋อ
อื มช่วงพีควันไหนเวลาไหนที่แบบโอ้โหคนแน่นเนือง
มาก
ช่วงหนาว
ช่วงหนาว
ช่วงหนาวอากาศเย็นๆเนาะอืม
เออก็ค่ำๆเนาะ
ค่ะ
เออ
ประมาณทุ่มอะค่ะพอร้านข้าวต้มก็จะมีลูกค้าก็คือ
ค่ะ ทานข้าวเสร็จก็มาทานหวานต่อนะ
อื ม
เมื่อกี้เขาก็โทรสั่งมา
ค่ะ
สิบเท่าไหร่สิบ สิบเอ็ดถุง สิบเอ็ดถุง
โอ้โห
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็น
เพราะฉะนั้นต้องทาน
ไม่เท่ามือทำแล้วก็เท่ากับการชิม
มือ ต้องทานด้วย
ใช่ ขอบคุณครับมาแล้ว
ขอบคุณค่ะ หอมมากลองชิมเลยนะคะ
นะครับ นี่
สีขาวคือเผือกสีเหลืองฟักทองสีม่วงอัญชัน
ใช่ ใช่
อุ้ย
ไม่ชอบไม่ชอบเลยอ่ะ
แป้ง
ไม่ชอบเลย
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 เดี๋ยวติดคอคุณ
เนี่ย
ความนุ่มของแป้งอร่อยมาก
เนี่ย
หืม คือมันนุ่ม มันมีเนื้อของที่ป้าเขาบอก
ไม่ของแต่ละที่อ่ะสมมติถ้าเป็นเผือกมันจะมีกรุบกรุบใช่ไหมแต่เนี่ยมันเนียนไปกับแป้งเลย
ค่ะ อืม อืม แล้วก็ไม่หวานจนเกินไป
อืม
ความเค็มของกะทิกำลังดี ถ้าจะบอกว่าอร่อยมากจะเชื่อไหม ต้องมาลองชิมเอง อร่อยจริงๆโอ้ตายแล้ว แล้วยิ่งถ้ามากินตอนช่วงแบบค่ำๆลมโกรกๆคงฟินมากนะคะ เรารีบมาตอนที่ร้านเพิ่งเปิดเพราะเรากลัวคนเยอะ
อืม
เพราะถ้ามาค่ำๆเนี่ย คนเยอะเราอาจจะต้องต่อคิวนาน
โอ้ย เธอไปส่องเฟซสิส่องเฟซโอ้โหคน
ใช่คนเยอะมาก
ค่ำๆคนเยอะมาก
เออ
อืม
อร่อยจริง ถ้าใครผ่านมาแถวนี้นะคะ ซอยหลังวัดเทพธิดาราม เนาะ
มานั่งกินได้
ได้ แต่ไม่ต้องอิจฉา มากินกันเองสิคะ
ให้มารีบมา
บัวลอย ไข่หวาน วังกรม
ก่อนลมหนาวจะหายไป
อืม
และคุณจะเสียใจถ้าไม่ได้มาทานบัวลอยวังกลม
อื้อหือมีสโลแกนด้วยอะ
แม่แม่แม่โชคดีซะเหลือเกินเพราะว่าช่วงเวลาที่เรามาถ่ายรายการที่ร้านบัวลอยไข่หวานวังกรมนะครับยังขายอยู่แต่ล่าสุดนะครับแอบไปส่องในเฟซของทางร้านบอกว่าตอนนี้หน้าร้อนมาแล้วจ้าแยกย้ายแยกย้ายเปิดอีกทีปีหน้าจ้า อ่ะอยู่กับคุณหนึ่งนะฮะ
คุณโอ๊ต
โอ้พี่ดีพี่ดีพี่ดีคุณหนึ่งร้านนู้น
อันหนึ่งก็ได้ครับผมชื่อหนึ่งก็ได้ฮะเพราะว่าผม
เลขสองเดี๋ยวค่อยถามประสบการณ์จากคุณหนึ่ง
ผมก็
มีเหรอ
หนึ่งอีกแล้วฮะผมหนึ่งก็ได้ฮะฮะ
อีกหนึ่งนะ
พี่เสิร์ชคะ
เกี่ยวกับเรื่องของการสไลด์
ให้เกียรติแขกรับเชิญบ้าง นี่ชื่อคุณโอ๊ตค่ะคุณโอ๊ตเข้าใจไหม
ไปจำหนึ่งมาจากไหนฮะ
นั่นน่ะสิคะ
ร้านเมื่อกี้
อ๋อเหรอ
ร้านเมื่อกี้
ผมอยากรู้จักคุณหนึ่งเขาแล้วเนี่ย
คุณโอ๊ตคะ
ไม่